สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิงผลงานการปลูกไอ้ปลูกบักทั่วไว้เห็นไหมคะ ทั่วจากทั่วอย่างแน่เราค่ะพี่น้อง ทั่วเอาเอามาจากทางเชียงใหม่แน่เม็ดลายๆแน่ทั่วลายเสือบ่ค่ะแล้วก็ทั่วธรรมดาแน่นะคะ ปลูกขิงไว้ขิงหน่อยเอ้าก็เห็นขึ้นค่ะพี่น้อง โอ้ยนั่นเด้ค่ะป้อนปลอก ป้อนเงินอยู่นี่นี่นี่ น่าจะเป็นขิงโอ้ยแมนอีหลีค่ะ เขาสิขึ้นซ่าแน่เพราะเขาปลูกซ่านะคะจนเขาออกห้าง โอ้ยสาวหน่อยลอยลากค่ะ ล่อเห็นหน่วยบ่เห็นจักเทียนะคะ สาวหน่อยลอยลาก พาเบิ่งบักทั่วก่อนนะคะพี่น้องพ่อมปลูกอันนี้ก่อนโอ้ยสตอตัวนี้ก็งามค่ะค่ะ เขาบอกว่า สองปีสิได้กิน ปลูก ยังไม่ได้ครบปีนะคะ ยังไม่ครบปี นี่ค่ะบักทั่วโอ้บักทั่วต้องการข้างแล้วพี่น้อง เฮ็ดจังใดล่ะค่ะ ว่าสิบ่เฮ็ดข้างลองเบิ่ง นะคะ ขึ้นหมดแล้ว ดินนี่เป็นดิน เป็นดินจากทั้งลางนะคะมันก็เลยสิบ่งามแน่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดข้างเอาไม้ หาไม้ไหลมาปักให้เพิ่น มะละกอก็เริ่มเป็นหน่วยเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะว่าหน่วยแบบใดแน่นะคะ เบิ่งบัก บักต้นหรือว่าบักฟักเขียวนะคะ ปลูกพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องกับบักทั่วอีหยังนี่ปลูกมือเดียวกัน ดินมันบ่งามหลายไหมคะ แสดงว่าเขาต้องการปุ๋ยอยู่นะคะหมากอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยฝนก็บ่ตกค่ะพี่น้องยามวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ตก แต่ว่าเสาร์นี้ก็บ่ว่าง วันอาทิตย์ก็ สิไปงานศพพ่อหมู่อยู่ปากชมนะคะอยู่บ้านกลางเนาะ พี่น้อง โอ้ยมันเด้อค่ะ มีแต่ตัวน้อยๆเอ้า ต้นใด พ่อใดปุ๋ยแน่อันนี้ดูเคยเอาฟางกับขี้แพะมาห้อยแม่ค่ะแต่กี้ที่ปลูกผักปีกายนี่เนาะ กับมะละกอก็ขึ้นแล้ว ต้นไม้ใหญ่นะคะคือปลูกไปหมดนะคะ กาว่าปลูกไปหมด อือกับพี่น้อง อันนี้ลำไยคิดตัน ถือปล่อยปลาลาเลยก็สิบ่งามง่ายนะคะ โอ้ยหญ้านี่เว้น อาทิตย์ตัดทนเด้อค่ะพี่น้องเขาขึ้นมาว่าซั่น อันนี้ อันต้นสร้างมุนนะคะ สร้างมุนกนาจะออกหากแล้วเนาะค่ะพี่น้องติดแล้วนะคะ ผลอันหนอมันเนี่ยมันอ่อนดีไหมคะมันบ่คือหน่อไม้หน่อไม้หน่อใหญ่ๆที่เป็นอันนั้นนะคะผลเนี่ยมันจะแข็งแต่อันนี้มันจะอ่อนนะคะ ทำใบกะเพรา มีตะไคร้ด้วยกับพี่น้องบ่ได้ตัดใบนะคะ เดี๋ยวเราสิ ไปเบิ่งนะคะ ที่นี่ไปเบิ่งบักฟักทองอันนี้เป็น อิหยังก็ค่ะพี่น้องเป็นอ่าบักทั่วเนาะ เฮาปลูกบักฟักเขียว บักทั่วฟักทองบักแตงแตงกวาแตงขี้ไก่ปลูกมันกับพี่น้องแต่ว่าแตงน่ะบ่เหลือนะคะ หนูจัดการหมดค่ะ บ้านเฮาก็สิว่าหนูซิ่งตาสวดเนาะ แต่ว่าบักฟักทองกับบัก กับฟักเขียวเอ้ยนี่ค่ะบักฟักฟักเขียวนี่สีสีบ่งามเท่าฟักทองปานใดได้ปลูกบริเวณเดียวกันเห็นบ่คะ แต่ว่าปลูกอยู่พุ่นเนี่ยปลูกมือเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องอันนี้สิเห็นเป็นพุ่ม เฮาเฮาบ่ได้ดูแลเต็มที่นะคะ โอ้ยฝนบ่ตกให้ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำค่ะพี่น้องอันนี้ฟักทอง เราสิเอาขี้แพะมาใส่เพิ่น ฟักทองนี่ อันนี้เป็นฟักทองอ่า ฟักทองที่เก็บเม็ดไว้นะคะ เดี๋ยวสิมีฟักทอง ฟักทองซ่องฟักทองใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวอยู่ซ่องหนึ่งมาปลูกปีนี้ ขึ้นอยู่ด้วยค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ อันนี้ฟักซ่องเอ้ยฟักทองใหญ่ๆนะคะ ใช่ละค่ะ นี่ค่ะ เอาหลุมที่ใส่เม็ดเดียวนี่ บ่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไปแต่ว่ามันอยู่ไก่อ้อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะเขาบอกว่าถ้าถือกินยาอ้อยแล้วมันสิบ่เป็นหน่วยมันสิไปเลยนี่แม่ค่ะ มันสิไอ้นั่นไปเลยปลูกแตงมือเงดกับพี่น้องบ่ย่างจะหลุมเพียงแต่แต่ อีหยังก็ค่ะพี่น้อง หูจองปองแจงแปงไหมค่ะ อันนี้ตะครบยักษ์นะคะตะครบยักษ์ตัวนี้ก็ ต้นใหญ่แล้วที่จริงเป็นดอกหลายๆเนาะค่ะแรงเป็นหน่วยก็หลายแล้วหนีแรงหลายค่ะพี่น้อง แรงหลายจังใดจังคอย ล้นมืดนะคะตะครบยักษ์ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศทั่วไป ตอนนี้ก็ เงาะซุมนี้ก็ยังบ่ได้ถึงปีนะคะบ่ได้ถึงปีเนาะ ก็ สิเป็นลูกเป็นร่างเป็นบักเงาะให้อยู่ดอกค่ะ ทุเรียนนี่ถึงปีก็มีบ่ถึงปีก็มีนะคะ อันนี้ปีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยแห้งฝนไปตกในเมืองบ่ตกอยู่บ้านเฮา มื้ออื่นสิได้หดแล้วค่ะ ทุเรียน บ่งามนะคะพี่น้อง อันนี้ได้ อันนี้ได้สองเดือน นะคะอันนี้ได้สองเดือน อันนี้อันนี้ขุดหลุมขุดเป็นสี่เหลี่ยม อ่า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสลงไปเลยไหมคะ แล้วก็เอา เอาปุ๋ยห้องทั้งรางเอาปุ๋ยเอา นี่ก็ค่ะฟาง บ่เป็นฟางอีกก็ค่ะพี่น้องกาบักพร้าว ห้อยลงไปนะคะ ล่องกดหลุมเนาะค่ะ เขาก็เลย ไปได้ดีแน่ นี่แม่ค่ะมาปลูกง่ายแต่นี่ต้นบักตองนะ อยู่ไก่ทุเรียน ผู้ขา อยู่ไก่บักเงาะโอ้ยแต่แต่เอาอัน ลีโอนาไดมาใส่ฝนบ่ตกค่ำนะคะอันนี้แดงอินโดนะคะที่งามงามปีที่แล้วไหมคะพี่น้อง ปีนี้เป็นใบหยิกใบงอคล้ายๆก็ว่า เขาเอาน้ำมาใส่บ่ได้นะคะ เอาพอเป็นจากงามๆเศร้างามเขาต้องตัดเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศ โอ้ยบันไดพายพี่น้องเบิ่งไก่ไข่จะเทียนนะคะมีไก่ไข่อยู่สิบ สิบสี่โตนะคะมีสิบห้าโตหนึ่งตาย ก็พ่อได้ แจกพี่แจกน้องแจกพ่อแจกแม่กินเนาะค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงมาผมก็ได้ขายสามสี่แผงรอบนี้นะคะบ่ค่อยได้ขาย โอ้ลูกเอาขี้แกบมันลงมาให้มันแล้วแต่นะ นะคะมึงนี่ค่ะอยากกินหญ้าเพิ่นอยากกินหญ้า นี่ไหมค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่ไข่นะคะพี่น้อง บักขามเทศเนาะค่ะ บักขามเทศนี่ก็ได้กินด้วยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะพี่น้องถอกหญ้าให้ไก่น้ำกัน อันนี้ ทุเรียนอันนี้ค่ะ ปลูกบ่ได้ถึงสองเดือนแต่ว่าหากเนี่ยปลูกขึ้นบ่บ่ ที่จริงต้องปิดนิดนึงอันนี้บ่คุ้มหากนะคะ เอาอันนั้นเนาะ โอ้ย แต่ว่าต้นนี้นี่ ปลูกที่หลังมูแล้วลืมรดน้ำค่ะพี่น้อง ตาย แต่ต้นนี้งามแล้วนะคะต้นนั้น นะคะอันนี้ก็ครบปีแล้วค่ะอันนี้สาลิกานะคะ โอ้เมน ท่องลิ้นจงค่ะพี่น้องอันนี้ท่องลิ้นจง นะคะ นี่นะคะบรรยากาศทั่วไปนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องที่รับชม